ครูถ่ายคลิปให้ดูนะ ให้ดูการวางแผน อันนี้ก็คือว่าเป็นพวงกุญแจที่ครูอยากได้ แล้วครูก็พยายามหาตัว P มันไม่มีครูก็พยายามไปหาที่ไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์อ่ะเชื่อไหมว่าอันแบบเนี้ย5อันเท่ากับ10เหรียญสิงคโปร์ แต่มันไม่มีไง แล้วครูก็พยายามหาพยายามหา เสร็จแล้วก็ไปร้านต่างๆ มันก็จะแพงขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คืออันหนึ่งประมาณ5เหรียญสิงคโปร์ มันก็แพงขึ้นมาเท่าตัวแล้วใช่ปะทีนี้ตอนนี้มาถึงสนามบินแล้วกำลังจะออกแล้วครูก็เลยมาเล็งอีกว่ามีไหมอยากได้ตัว P มันน่ารักดีไง พิชชาเนาะตัว P เนาะ ให้ทายว่านี้เท่าไหร่ แอนนั่น10เหรียญ อันนี้คือ10เหรียญ จากราคานะ5อัน10เหรียญ จนกลายเป็นตอนนี้ราคาก็คืออันเดียว10เหรียญ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของการ plan เนาะว่าเวลาที่เราจะซื้อของอะไรนะ สรุปแล้วครูตัดสินใจถูกมากที่วันนี้นะนั่งรถใต้ดินไปไชน่าทาวน์เพื่อที่ไปซื้อพวงกุญแจเป็นที่ระลึก อันนี้ก็คือได้มาสำหรับทุกคนเลยในครอบครัวแล้วก็ ทีมงานได้อักษรตัวแรกของทุกคนมาหมดเลยยกเว้นของตัวเอง ของตัวเองได้ตัว T มา แต่ว่าครูอยากได้ตัว P โอเค อันนี้แชร์ให้ฟังเฉยๆว่านี่แหละ เวลาที่จะซื้อของครูก็ plan ของครูแบบนี้แหละ นี่พอเห็นแบบนี้ก็แอบสะใจนิดนึงนะ แสดงว่าของที่ซื้อมาถูกมาก แล้วก็คุ้มมากที่ไปซื้อที่ไชน่าทาวน์
Wow.
เพราะว่าถูกไปแบบไม่รู้กี่เท่าตัวเลย ครูก็ทำแบบนี้แหละ ทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องสนุกนะคะ เพราะว่าเรื่องเงินน่ะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกอย่างเลย ทำให้เรื่องเงินเหมือนเกมเป็นเรื่องสนุก ทำให้เรื่องเงินกลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะคะ